ข่าวสารเรื่องแรกนะคะคุณผู้ฟังวันนี้เป็นเรื่องที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีค่ะได้พระราชทานบัตรพระราชทานพรปีใหม่ประจำปีพุทธศักราช 2568 ให้แก่ปวงชนชาวไทยนะคะโดยด้านหน้าของบัตรพระราชทานพรปีใหม่ค่ะมีตราประจำพระราชวงศ์จักรีอยู่กึ่งกลางนะคะด้านล่างซ้ายค่ะเป็นพระปรมาภิไธยวปรนะคะและด้านล่างขวาเป็นพระนามาภิไธยสท เมื่อเปิดบัตรพระราชทานพรด้านซ้ายจะมีข้อความว่าพระราชทานพรปีใหม่พ.ศ. 2568 พร้อมทั้งทรงลงพระปรมาภิไธยและพระนามาภิไธยส่วนด้านขวาของบัตรพระราชทานพรเป็นพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงฉายคู่กับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในกรอบลวดลายสีทองด้านบนของกรอบบัตรพระราชทานพรมีตราประจำพระราชวงศ์จักรีส่วนด้านซ้ายของกรอบบัตรพระราชทานพรเป็นพระปรมาภิไธยวปรนะคะ ด้านขวาของกรอบบัตรพระราชทานพรเป็นพระนามาภิไธยสทนะคะซึ่งก็ ทรงพระราชทาน พรปีใหม่นะคะประจำปีพุทธศักราช 2568 ให้กับพี่น้องปวงชนชาวไทยนะคะซึ่งก็ สำหรับท่านใดที่อาจจะติดตามข่าวสารกันอยู่ก็คงจะได้เห็นนะคะสำหรับ พระราชทานพรปีใหม่นะคะซึ่งก็เมื่อวานนี้เนี่ยเราก็พูดถึงในเรื่องของการ์ดใช่ไหมคะวันนี้ก็จะเป็น อีกหนึ่ง เป็นพระราชทานเป็นบัตรนะคะเป็นบัตรพระราชทานพรปีใหม่ส่วนเมื่อวานนี้เนี่ยเราพูดถึงในเรื่องของการ์ดนะคะซึ่งก็มีความงดงามนะคะนำมาให้พี่น้องเราเนี่ยได้เห็นกันในช่วงเช้าวันนี้นะคะ